สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราก็มาเที่ยวเรือกันนะคะทุกคน เพื่อนสาว สั้นไรคะ สั้นยัง ดูเรือสิ ใหญ่ไพศาล
โอ้
กว้างใหญ่ไพศาล
นี่ไงพี่ดูสิ
ดูสิทุกคน
ชั้นไหนเดี๋ยวมึงไปก้อนรถบอกให้มึงไป
เอ
มันเราก็ต้องไปหาไง
โฮ
อ่า
เห็นมาโฮเนี่ย
เออ
โฮเซ
หาลิฟต์
เนี่ยต้องไปหาเบอร์เซ
ดูดิ
เซ
ตัวเซเนี่ย
อันนี้อาอันนี้เนี่ยนะ
สุด
นี่สิมันบอกให้ไปที่สี่นนู่นมารนอนหลับวะสั่นมันมีหนึ่งสองแล้วก็นอน
ไปทางใดระบาดเนี่ย มันแมนบ่อยนิด
นี่ใช่พี่มันมีห้องเยอะแยะ
เออนั่นเนี่ยสองสี่ศูนย์อะไรนะ
สองสี่ศูนย์เนี่ยไปทางนี้พี่
หาห้องกันทุกคน
พี่ ปกติมาแล้ว
มันเลยเตลิดแล้วนะ นี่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 ฟังนี่ แปดอะไร
สองศูนย์แปดศูนย์นะพี่
สองแปด
เออไปทางพูดไปทางพูดทางไอ้นี้
นี่ไง สองศูนย์เก้าสี่มันอยู่ทางนี้ ผู้ผู้ชายเต็มเลยพี่น้อง
เออ
สองศูนย์สี่ศูนย์สี่สองสี่สาม
หาเบอร์ห้องกันนะทุกคน
เออ
นี่คืออยู่มืดค่ำแท้ปะ
พี่อะพี่ของเราอ่ะ พี่พี่
ข้างบนบ่
เนี่ย
เนี่ยเจ็ดศูนย์เนี่ย
อ๋อพี่อะพี่อะเห็นแล้ว
โอ
คือว่าเห็นทะเล
้เล่โอ้ย
เอามา
<laughs> ออกงวดนี้แน่ๆเลย
คือว่าเห็นทะเล
แล้วเข้าพิษบ่
เอา
เลขนี้ออกแน่เลยงวดนี้ โอ้โห
พี่จิ้มไป ดึงออกสิพี่ดึงออก ใช่ไหม
ทุกคนเยอะมากเลยห้องป้า
มาถูกแล้วไป เอาไป คราวนี้แหละเราก็จีเข้าห้องตัวเองไม่ถูกแล้วคราวนี้แหละ
เข้าห้องตัวเองบ่ถูกเด้ออย่าเมาเด้อ
เลี้ยวข้างใดเนาะบัดทีนี้
ห้ามเมาห้ามเมา
ทางเข้ามานู่นแหละ
อันนี้คือห้องของพวกเรานะคะทุกคนนอนสามคน
สามคนแขนแขน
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 อาจจะได้คู่กัน
อยากได้หลายอยากได้แขนหลายก็ไปหาเอาทั้งนาว่าสติ
เรือนี่มีกี่ร้อยพันห้องนี่เนาะ
โอ้พี่
มีเป็นพันห้อง
ห้องละร้อยกว่าเดี๋ยวชั้นดาดฟ้ามันเป็น
เท่ากับหมู่บ้านหนึ่งเลยเนี่ยเนาะ
เออ
โอ้ยก็หมู่บ้าน
ใหญ่กว่าหมู่บ้าน
พี่มันเท่ากับตึกเป็นสิบชั้นบ้านเรา
เนาะ
สี่ห้าชั้น
ใหญ่ก็หมู่บ้านเธอ
เท่ากับโรงแรมอะไรนะ แต่การเรื่องเรื่องการเลี้ยวรถเลี้ยวเรือ
นี่ไงเราไปตรงนู้นแล้วเราเลี้ยวไปตรงนี้ไงแล้ว นี่
ทำ ทำบัตร ดูสิทุกคนเรือ ทำบัตรรถเมล์หายดูสิทุกคน
เออไล่ว่าบุสิ
สี่สิบสองบาท เออสี่สิบสองบาทก็ซื้อผู้ละ สิบกว่าบาท
ไปเลาะไปหาชมวิวเรือสวยๆ ตอนนี้ก็อยู่บนเรือแล้วนะคะทุกคน
พี่ เวลาขากลับไม่ใช่ว่าเรามาอยู่ตรงเข้าตรงนี้นะพี่เออเราต้องโค้ง
ดูสิ
ฟังนี้
ดูสิทุกคน
เออปีปีเราอยู่ดูตรงนี้พี่เราไปตรงกลางตรงนี้เออ
ตอนนี้เราก็อยู่บนลิฟต์
มันบดีอย่างคือมันหนาวล่ะแต่ก่อน
อยู่ในลิฟต์
เออ เห็นไหมมันแล้ว พี่ไปทางนี้กัน
หาทางออกบ่เจอ ผู้บ่าวนำทาง โอเค อู้ออกมาข้างนอกแล้วทุกคน โอ้ อากาศสุดร้อน <laughs> ไม่ใช่ดีนะ อากาศสุดร้อน
มันมีทาง
เราก็ออกมาข้างนอกเรือแล้วนะคะทุกคนดูดิ โอ้ คนเยอะมาก เขากำลังมี เขากำลังเล่นดนตรี มากับเพื่อนสองคนวัน สามคนทั้งหมด
พี่อย่าปิดนะนี่อยากออกพี่ก็ออก แค่สองอัน
ย่านอะไร ย่านแดดเหรอเธอ
ยันแดด
อู้เหนื่อย
ย่านที่อย่างแดด แดดบ้านเฮาแห้งกว่านี้อีก
โอ้แดดเดี๋ยวว่าแดดบ้านเรามันแรงอายุ
อะไรคน จังหวัดอะไรเนี่ย ย่านแดด
เพชรบูรณ์พี่
เพชรบูรณ์ย่านแดดเงินเลย
พี่หญิงก็เพชรบูรณ์พี่
เพชรบูรณ์มันเมืองหนาว
ยาเด้พี่มีคนเดียวเด้พี่
เพชรบูรณ์สองคนโอ้ยย่านแดดพี่น้อง
เอออย่ามาลุมหนูเด้หนูลุมเด้
เพชรบูรณ์จะลุมบ่ เพชรบูรณ์มันเมืองหนาวติ
เออ
อ๋อ เพชรบูรณ์เมืองหนาว
พี่บ้านหนู
ฟินแลนด์ทุกคน โอ้ยเย็นเย็นเย็น อากาศเย็นมากเลย เราออกมาเดินข้างนอกเรือนะทุกคน
โอ้ประเทศหยังหัน
ประเทศอะไรเพื่อนนั่นน่ะ <laughs> ประเทศฟินแลนด์ หลงหลงกำแล้วยังไม่ได้ไปเลย
กำลังกำลังเนี่ย
ยังไม่ได้ไปเลยหลงละ ว่าตัวเองอยู่ประเทศอะไรวะ
กำลังหลุย
กำลังหลงกำลังหลง โอ้สวย อะไรนะ ประเทศอะไรคะ อ๋อ ดูสิเกาะ โอ้ยเกาะสวยงามมากเลยทุกคนดูดิ เออ สวยสวยลมแรงมากเลยนะทุกคน ตอนนี้เรือยังไม่ออกนะคะทุกคน ฝั่งโน้นก็คือฟินแลนด์ โอ้ดูสิทุกคน เกาะยังสวยเลยอะ
เพื่อนเพื่อนพาดูไปนะเพื่อนใกล้ใจแต่
อะไรคะ
พาดูไปแน่
โอเค โอเค สตาร์ทก่อน สตาร์ท ดูเรือทุกคน มีผู้บ่าวให้ผู้บ่าวตามมาเลี้ยงดื่ม อ้าวไม่ใช่ อุ้ยนกนก ลมแรงแรงทุกคน สามารถ
ไม่จมใครนะวันนี้น่ะ
<laughs> ไม่จมค่ะ รู้ตัวมีสติ คนนั่งเยอะ สวยเลยทุกคนเรือใหญ่มาก สิบเอ็ดชั้น มีที่นั่ง
ถามเขาแน่ว่าเขาให้มึงทายบ่หั่นน่ะ
ท้ายท้ายนัก
What would you do when you're lonely?
โอ้หล่อด้วยร้องเพลงเพราะนะ
With no wind by your side. You've been running, hiding much too long. You know it's just a fool this right. Later, you got me on my knees, later. I'm begging, darling, please, later. Get out and won't you ease my worried mind?
ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ดื่ม อ่ะ
เอาบ่ทานดูดูดหลอดก่อนน่ะ
สวยไหมทุกคนเนี่ย ดูสี สีสวยงามมาก
Like seven inches from the distance.
ไอไอเด็กผู้ชายมันสั่งให้นะ
โชคดีจ้า
หนูไปชี้เอา หนูบอกว่าเอาไอเนี่ยสามอัน
Memories.